ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีวิว สองพันยี่สิบหก XPeng X เก้า อี วี MPV รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์สุดล้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสานความหรูหรา สมรรถนะ และเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวและใช้งานได้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก XPeng X เก้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ทันสมัย และแตกต่างจากรถ MPV แบบดั้งเดิมอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมแถบไฟเลดแบบพาดยาวเอกลักษณ์ของ XPeng ผสานกับไฟหน้าทรงเรียวโค้งให้ความรู้สึกล้ำสมัย และดุดันกระจังหน้าทรงปิดช่วยย้ำความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบเส้นสายตัวถังที่เรียบลื่น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นฐานล้อยาว และสัดส่วนที่เน้นความกว้างขวางเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัว และการใช้งานระดับผู้บริหารมือจับประตูแบบซ่อนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และหลังคาที่ลาดเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความหรูหราส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อทั้งแนวดีไซน์เรียบง่าย แต่ดูอนาคตทำให้ เอ็กซ์ เก้า ดูเหมือนรถ อี วี ระดับพรีเมียมมากกว่า MPV ทั่วไป ด้านสมรรถนะ XPeng X เก้า อี วี ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มไฟฟ้า โดยเฉพาะให้การขับขี่ที่นุ่มเงียบ และตอบสนองได้ดีมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีทำให้อัตราเร่งรวดเร็วเกินคาดสำหรับรถขนาดใหญ่ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาอย่างดีช่วยซับแรงสะเทือนได้ยอดเยี่ยมแม้บนถนนขรุขระพวงมาลัยน้ำหนักเบาขับง่ายในเมือง และมีความมั่นคงสูงเมื่อใช้ความเร็วบนทางไกลแบตเตอรี่ให้ระยะทางวิ่งประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยลดเวลาในการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นของ XPeng X เก้า อย่างแท้จริงห้องโดยสารกว้างขวางทันสมัย และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวนุ่ม และไฟสร้างบรรยากาศ ช่วยเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งนุ่มสบายมีพื้นที่วางขากว้าง และสามารถปรับรูปแบบ การจัดที่นั่งได้หลากหลายหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ตรงกลางควบคุมระบบความบันเทิงระบบนำทางและการตั้งค่ารถมา พร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกสบายจากหน้าจอความบันเทิง ระบบปรับอากาศส่วนตัวและบรรยากาศที่เงียบผ่อนคลาย ในด้านราคา XPeng X เก้า อี วี MPV ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะถูกวางตำแหน่ง ในระดับที่แข่งขันได้ในตลาดรถ MPV ไฟฟ้า